สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ปูจะชวนทุกคนมากินปลาส้มนะคะ ปูทำปลาส้มไว้นะ แล้ววันนี้ปูจะลองกินนะคะว่ามันเปรี้ยวหรือยังเนาะ แล้วอันนี้ข้าวเหนียวดำ วันนี้ปูนึ่งข้าวเหนียวดำนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของ Enjoy Eating นะคะ Eating ทุกวันค่ะ มีแต่เมนูกินค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ พริกนะคะ แล้วก็มีผักของปูก็จะมีแตงนะคะ มีแตงแล้วก็มีผักสลัดนะ แล้วก็มีผักชีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันนะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามันจะเป็นหรือยังนะ อืม อร่อย
อร่อย
อืม ปูทำได้อาทิตย์กว่าแล้วนะ แต่มันช่วงมันเป็นหน้าหนาวเนาะ มันเป็นช้าน่ะ แต่นี่ก็เป็นแล้วนะ อร่อยแล้ว แต่ข้าวเหนียวปูกินได้ไม่ค่อยเยอะหรอก เดี๋ยวก็อิ่มหรอกแป๊บเดียว อืม เอาผักชี เมื่อกี้ปูทำขนมเค้ก ทำขนมเค้กเสร็จก็มานั่งกินข้าวนี่แหละ ปูทำเค้กญี่ปุ่นนะคะ เมื่อวันก่อนก็ทำชิฟฟ่อนใบเตย วันนี้ทำเค้กไข่ญี่ปุ่น มีแต่เมนูกิน <laughs> น้ำดีดใส่หน้า อืม แต่ครับปลาส้มเนี่ยนะ ถ้าทิ้งไว้อีกสักสามสามวันนี้น่าจะโอเค มันจะเปรี้ยวมากกว่านี้เนี่ย พริก อืม พริกเผ็ดสะใจ อืม ที่จริงปูทอดไข่ไว้อีกนะ ว่าจะมากินด้วยแต่แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วอะ ไข่เดี๋ยวเก็บไว้เอาไว้กินมื้อต่อไป กับข้าวอะกินไม่ค่อยทันเลยปูอะทำทีทำเยอะ เป็นคนที่แบบว่าทำน้อยแล้วกลัวไม่พอกิน เห็นว่ามันน้อยไง ไอ้เราก็กลัวไม่พอ พริกค่ะ พริกฉุนมาก แสบลงคอเลย เผ็ดพริก เอาพริกมาสองลูก สามลูก เออ สามลูก กินไปลูกเดียว เผ็ดมากพริกอ่ะ ปลาจะหมดตัวแล้วนะคะ เขาบอกว่าตรงท้องเนี่ยมันอร่อยใช่ไหม แต่ปูไม่ค่อยกินท้องอะ อร่อยอร่อย อิ่มแล้วนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวปูขอลาไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปูเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ ดูแล take care ตัวเองด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ